เราจะมารีวิวอะไรกันคะ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวค่ะตึ้ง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 เอาแกะเลยค่ะถ้าอย่างนั้น
ไหนอะแกะยังไงคะ
ดูค่ะ ดูกันค่ะ
แกะออกมาก่อน เอาไข่ออกมาก่อน อ้าวเอาลงเอาถาดออกมา
ว้าวมันคือไข่ดาวเอาน้องแกะทีนี้ แม่เห็นเขาทำไอ้นี้กัน ไข่ดาว แล้วก็เครื่องปรุงอย่างนี้นะคะ ไปเราใส่ น้ำมันลงไปลงในกระทะค่ะเอาฉีดน้ำมันเลยค่ะเอาโรยลงไปเลยค่ะใส่น้ำมันในกระทะนะคะ ใส่ไปเลย ไปแกะไข่ดาวค่ะ โอ้ เอาลงไปในกระทะกันแล้วนะคะ เจ๊พร้อมไหม
เอาค่ะ
เอาเจ๊เอาน้ำเจ๊เอาไข่ดาวลงไปในกระทะ
ที่มีน้ำมันอยู่
ฟังเสียงนะคะ
โอ้
เอาทีนี้ดารินเจียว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 
น้ำไข่เจียว
เจียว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 เอา
น้ำไข่เจียว
ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะ ได้ยินเสียงจริงๆเลยอ่ะ
อุ้ย
อันนี้ตั้ง
ตั้ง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 ร้อนหรือยังคะ เร็วเร็วเร็ว เจียวไข่เจียวไข่
โอ้จะสุกแล้วนะเสียงดัง เสียงดังไง
<laughs> ดีใจดีใจ
จะสุกยัง
จะสุกยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้น้ำมันกำลังเดือดเลยเห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องใส่เครื่องปรุงลงไปด้วยค่ะดาริน
เอาค่ะ
ใส่เลยค่ะดารินใส่เองไหมคะ
น้ำปลาเหรอคะอะไรเอ่ย
น้ำซอสค่ะ
โอ้โห
เป็นช็อกโกแลตนะคะ <laughs> สนุกดีนะคะ สนุกไหมคะ
เดี๋ยวค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว คราวนี้ลองชิมดูสิคะ คราวนี้เจ๊ชิมดู กินได้จริงๆจริงมันเป็นเจลลี่
จริงเหรอ
เอาเจ๊ชิมดูสิ มาชิมดู <laughs> น้ำมันยังกระเด็นอยู่ค่ะ พร้อมไหมคะ
เอาค่ะ
ชิมดู มันกระเด็นเหรอ เอาน้องชิมเลยทั้งนั้น
อร่อยปะมามีชิมก่อนจ้ะ
เอาไม่กิน
ชิมไข่ขาว
ไม่
เป็นไง
เจลลี่อร่อยอยู่นะ ชิมไหม
แล้วเรามันสุกแล้วเหรอ
มันไม่ใช่ซุปมันคือ เหมือนป๊อกแป๊กอะ แต่มันดังเหมือนไอ้นั้นเลยนะดังเหมือนน้ำมันเลยนะ
โอ้นุ่น
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เอาเจ๊
ป๊อกแป๊กอันนี้ก็ป๊อกแป๊กอยู่ทางนี้ป๊อกแป๊กเหมือนกัน
มันคือช็อกโกแลตกับเจลลี่อะ ไม่กล้ากิน